สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นการเปิดศักราชรายการใหม่ของเรานะครับ ประเด็นหนังหลังดูนะฮะซึ่งเราจะเอาประเด็นต่างๆนะครับหลังจากภาพยนตร์เรื่องนั้นเข้าฉาย ว่าหลังจากเข้าฉายแล้วมันมีประเด็นดราม่าอะไรบ้าง มีการพูดถึงว่ายังไงบ้าง หรือว่ามีกระแสหลังจากที่เข้าฉายยังไงบ้าง เราจะเอามาพูดคุยกันครับ ประเดิมตอนแรกวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง Fast and Feel Love นะครับที่เพิ่งเข้าฉายเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา แต่ว่ารายได้ครับที่ Box Office ประกาศออกมาทำหลายคนใจหายมากๆ อันนี้เป็นรายได้จาก Box Office ล่าสุดนะครับประจำวันพุธที่ 6 เมษายน 2565 นะฮะก็คือเป็นวันแรกที่หนังเข้าฉายแหละรายได้วันแรกที่หนังเข้าฉาย อันนี้รวมแค่กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็เชียงใหม่ทำรายได้ไปเพียง 0.87 ล้านบาท หรือประมาณ 870,000 บาท ซึ่งน้อยมาก ๆ นะครับ ใน rate ของหนัง GDH อย่างเรื่องก่อนหน้านั้น One for the Road นะครับ ก็รายได้ แต่ผมก็เข้าใจฮะ อีกมุมหนึ่งผมก็เข้าใจ ตั้งแต่ก่อนหนังจะฉายแล้วด้วยความที่เป็นหนังคุณเต๋อ นวพลด้วย ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับ หนังคุณเต๋อ นวพลน่ะมันจะค่อนข้างเป็นอะไรที่แสลงกับคนที่ดูหนัง mass ดูหนังทั่วไป แต่ว่าจะขายได้ในคนที่ชอบพวกหนังนอกกระแสหนังอาร์ตหนังอินดี้ขายคนกลุ่มนั้นได้อยู่แล้วทำไมผมถึงบอกว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ ก็ถ้าเทียบนะครับผลงาน GDH ที่คุณเต๋อเคยร่วมงานด้วยตั้งแต่ Freelance แล้วก็มา How to ทิ้ง Freelance นี่ผมว่าเท่าที่ผมเห็น feedback นะก็คนไม่ชอบก็เยอะเหมือนกัน รู้สึกว่าหนังมันแปลกๆ มันเป็นรสชาติที่เขาไม่คุ้นเคย การถ่ายทอดลายเซ็น signature อะไรต่างๆของคุณเต๋อ มันไม่จับจริตกับคนดูทั่วไปครับ แต่ส่วนตัวผมว่าฟรีแลนซ์ค่อนข้างดูง่ายนะ ถ้าเทียบแบบผลงานเรื่องอื่นของคุณเต๋อ แต่ว่า mass สุดอะถูกโค่นอันดับไปเรียบร้อยเป็น Fast and Feel Love เรียบร้อย แต่ก่อนที่จะมี Fast and Feel Love แบบฟรีแลนซ์มัน mass สุดนะ แล้วก็มาเรื่อยๆครับจนมา How to ทิ้ง อันนี้คือหนักเลย อันนี้เป็นทรงแบบ หนังอาร์ตหนังอินดี้หนังติสต์ไปเลยนะครับ คือคุณลองคิดตามนะ หนัง GDH หนัง GTH อะตั้งแต่สมัยเป็น GTH เลยนะ แล้วก็มา GDH อะมันมีหนังเรื่องไหนที่สัดส่วนเป็นสเกลแบบสี่เหลี่ยมกันบ้างอะเป็น square คือแค่งานภาพมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ แหวกแนวแปลกใหม่มากๆ แล้วในหนังของ GDH นะครับ แล้วบวกกับ Mood and Tone ของหนังคือมันจะค่อนข้างนิ่งๆอะฮะ มันเป็น pattern แบบหนังอาร์ตหนังอินดี้อะ นิ่งๆ เงียบๆ ใช้การแสดงสีหน้าแววตาอะไรมากกว่า ไม่ได้เน้นแสดงเยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะ บทพูดที่มันค่อนข้างจะเป็นคุณเต๋อมากๆนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันประดิษฐ์ไปหรือเปล่า มันดูพยายามทำให้เป็นฮิปสเตอร์ดู wannabe นะฮะ คือกระแสพวกนี้ผมตามอ่านตามกระทู้อะไรต่างๆมีคนพูดอย่างนี้เยอะนะว่าหนังคุณเต๋อแบบ เป็นอะไรที่ค่อนข้าง wannabe จะเป็นฮิปสเตอร์ แต่ผมค่อนข้างเข้าใจนะเพราะว่ามันเป็นสไตล์ของเขาไง คนที่ไม่ถูกจริตอาจจะมองอย่างนั้นได้ก็ไม่ผิด คือ How to ทิ้งอ่ะมันค่อนข้างจะ เป็นตัวเองมากๆนะครับ หมายถึงค่อนข้างจะเป็นคุณเต๋อมากๆ ผมว่ามันเป็นคุณเต๋อมากกว่าเรื่องฟรีแลนซ์อีก คือคุณเต๋อเคยให้สัมภาษณ์ครับHow to ทิ้งมันอยู่ระหว่าง กึ่งกลางระหว่างฟรีแลนซ์แล้วก็ 36 Die Tomorrow อะไรพวกนี้คือจะ mass ไหมก็ไม่ mass จะอินดี้จัดไหมก็ไม่ได้อินดี้จัดขนาดนั้นแต่ถ้า เทียบในสเกลหนังทั่วไปที่คนดูทั่วไปดูมันก็ถือว่าเป็นหนังที่ ผมว่า ไม่ใช่ทุกคนจะชอบอะรสชาติสไตล์แบบนี้แล้วก็มา Fast and Feel Love นะครับ ซึ่งหลังจากผมดูเสร็จอะเอ้ยผมโอเคนะ ค่อนข้าง happy แล้วก็ค่อนไปทางชอบเลยแหละแล้วบอกได้เลยเป็นหนังที่ดูง่ายที่สุดของคุณเต๋อแล้วเรื่องนี้ง่ายของง่ายที่สุดเท่าที่เขาเคยทำมาแล้วนะครับแต่ด้วย ความเป็น parody ความกวนมุกต่างๆอะไรที่เป็นคุณเต๋อ การเสียดสีตลกร้ายอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นรสชาติที่ผมว่ามันไม่ได้จับจริตกับคนดูหนังทั่วไปนะถึงเรื่องนี้มันจะ mass ที่สุดแล้วนะและหนังเรื่องนี้ผมว่ามันใช้การคิดแบบการทำหนังโฆษณานะฮะ การเล่าเรื่องเทคนิคภาพอะไรต่างๆอ่ะมันเหมือนหนังโฆษณาที่แบบเอามายืดให้ยาวแล้วก็วิธีการเล่าเรื่องหลายสิ่งใหม่ๆที่คุณเต๋อเอามาใช้กับเรื่องนี้คือถ้าคนที่แบบคุณไม่ได้ get ในจุดนี้แล้วก็คุณไม่ค่อยซื้อกับไอเดียนี้เท่าไหร่อ่ะคุณจะมองว่ามันเป็นหนังที่ห่วยทันทีนะครับแต่ถ้าคุณ get ในจุดนี้แล้วคุณก็ไปกับหนังได้อ่ะ คุณจะรู้สึกสนุกผมเห็น feedback นะฮะ จากสมาชิกในช่องผมนะครับที่มาคอมเมนต์แล้วก็ในโซเชียลตามเพจต่างๆนะครับผมก็ไปนั่งดูหลายคนบอกว่าในโรงอ่ะมีคนดูไม่กี่คนเองนะฮะบวกกับรอบน้อยด้วยเรื่องนี้คือ GDH อ่ะตั้งแต่วัน For the Road แล้วนะฮะเขามีปัญหาหึ่มๆใส่กันกับโรงหนังค่ายใหญ่ค่ายหนึ่งซึ่งความจริงเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะฮะว่าภายในเขาเป็นยังไงแต่ว่าหลายคนจับผิดนะฮะแล้วก็จับสังเกตได้แล้วบวกกับมันไปฉายชนกับเรื่องแดงพระโขนงด้วย ซึ่งเรื่องแดงอ่ะผมว่า ถึงมันจะมีดราม่าเรื่องบูลลี่เรื่องแบบ body shaming อะไรที่แบบคนยุคใหม่เขาไม่ค่อยเอาไม่ค่อยซื้อไอเดียนี้แล้วอะแต่อย่าลืมว่าสไตล์หนังอย่างเงี้ย มันเข้ากับคนไทยได้ง่ายมากๆเลยนะฮะยิ่งคนที่เขาดูหนังธรรมดาเขาไม่ได้คิดอะไรเยอะ มันเป็นแบบ default choice เป็น choice แรกๆที่เขาจะเลือกเลยนะเป็นหนังผีหนังตลกเนี่ยครบสูตรเลยเบาสมอง Fast and Feel Love ก็เป็นหนังตลกเช่นกันแต่มันเป็น หนังตลกในแบบภาษาใหม่อะฮะเป็นรสชาติใหม่ๆที่คนดูทั่วไปไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่นะฮะถ้าไม่ใช่แฟนหนังคุณเต๋อหรือว่าคนที่ดูหนังอินดี้คือผมคิดว่า <coughs> การที่เขาเข้าวันที่6อ่ะ มันเป็นวันจักรีใช่ไหมครับเป็นวันหยุดราชการเป็นวันนักขัตฤกษ์ เขาคิดว่าวันหยุดอ่ะคนน่าจะมาดูหนังเยอะนะฮะแต่ว่า ด้วยความเป็น branding คุณเต๋อ นวพลนะครับแล้วก็หน้าหนัง trailer ที่มันออกแนว parody ได้รับ inspire มาจากหนังฮอลลีวูดดังๆหลายเรื่องเงี้ยคือหลายคนน่ะที่ผมไปอ่านคอมเมนต์นะเขาเห็นแค่หน้าหนังเห็นแค่ trailer อ่ะเขาก็ไม่ซื้อกับไอเดียนี้แล้วอ่ะแบบ มันก็น่าดูนะแต่ไม่ได้มีแรงดึงดูดที่จะให้เขาไปดูขนาดนั้นนะหรือบางคนบอกหน้าหนังมันไม่ดึงดูดเขาเลยฮะเห็นอย่างนี้เขาก็ไม่อยากไปดูแล้วแล้วอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกฮะ หนังคุณเต๋อค่อนข้างจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนดูหนังทั่วไปคนดูหนัง mass สักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าหลายคนเคยเข้าไปดูฟรีแลนซ์ดู How to ทิ้งแล้วออกมาแล้วแบบ เหวอว่าแบบเอ้ยมันอะไรวะเนี่ยเขาไม่ get เขาไม่เข้าใจในจุดที่คุณเต๋อต้องการนำเสนอมันก็กลายเป็นแบบ เป็นเหมือนการฝังใจกลายเป็น bias เล็กๆนะครับว่าพอมีหนังคุณเต๋อ นวพลน่ะ ฉันจะไม่เข้าไปดูแน่นอนเพราะว่าฉันมีประสบการณ์จากเรื่องที่แล้วที่แบบดูไม่รู้เรื่องเลย อะไรของมันวะเนี่ย มันต้องการจะนำเสนออะไรสำหรับผมนะครับผมไม่ได้หวังให้มันจะรายได้เยอะอะไรนะหวังให้แบบไม่เจ๊งก็พอละ ดูแบบคุณเต๋อดูทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนเขาดูตั้งใจทำมากๆผมว่ามันเป็นอย่างที่ผมเคยดูมันเป็นปฐมบทใหม่ของหนัง rom-com ของ GDH อะเป็นภาษาหนังใหม่รสชาติใหม่ที่เอา GDH ดั้งเดิมเอาความดีงามของ GDH มาผสานกับสไตล์ของคุณเต๋อแล้วก็ mix กันออกมาเป็นแบบ Fast and Feel Love เรื่องนี้เป็นรสชาติแบบนี้ผมก็หวังนะว่ามันจะไม่ขาดทุน ตอนนี้คิดแค่นี้ก่อนขอแค่ไม่ขาดทุนก็พอนะฮะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะแล้วก็คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ